สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับเกมนี้ครับ Linerangers นะครับ <laughs> โอเค ซึ่งเป็นเกม Line ที่มีมานานมากๆ แล้วผมเพิ่งมารู้เว้ยว่ามันมีตัวละครอย่างเงี้ยผมจะมารีวิวเอเลนกับรีวายนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมเนี่ยชอบไททันนะครับ จริงๆผมไม่เคยสนใจเกมนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จนกระทั่งมันมีไอ้พวกไททันเข้ามา collab ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกระแสอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครชอบไททันก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ผมว่า ลองไปเล่นดูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปสุ่มกาชาดูได้ง่ายได้ง่าย ได้ง่ายปะวะ <laughs> ก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็นั่นแหละยังมีลุ้นครับ ก็ยังไงก็ รอติดตามนะครับ ผมก็จะมาโชว์ skill
ก่อนจะไปรับชมครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ ก็คือ GoldOnline นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับ วิธีเติมนะครับ ต้องใช้ ID Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองในเกม 7-15% เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ปลอดภัย 100% รับประกันได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ
นี่ครับเพื่อนๆ ก็เอเลนนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่นะ ซึ่งผมก็เพิ่งเล่นนะครับ เพื่อนๆผมก็ไม่รู้อะไรเยอะนะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมให้มาดูว่าตัวมันเท่เว้ย <laughs> แล้วก็รีวิวว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว ก็คือ เจ้าเอเลนนะครับ เก่งกว่ารีไวแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากมันมี skill ที่ตายไปแล้วนะครับ ความสามารถพิเศษของมันนะเมื่อมันตายนะเพื่อนๆมันจะสามารถฆ่าศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ ก็คือตายชัวร์ๆหนึ่งตัวเลยเหมือน พอเราตายปุ๊บอีกตัวหนึ่งต้องตายอ่ะทีมเขาอ่ะ แล้วมันก็มี skill แปลงร่างด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยว มันจะแปลงร่าง นี่ครับ โอ้โห เท่ โคตรเท่เลย แนะนำว่าถ้าใครเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมันแหละ ก็มันต้องแบบใส่พวกของแบบที่ทำให้เลือดมันเพิ่มเยอะๆนะครับ แล้วก็เน้นว่าให้ตัวเนี้ยลงมาเยอะๆ โอเคครับ มาดูทางด้านของรีวายกันบ้างนี่โหตัวละครอย่างเท่นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบไททันนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เนี่ยดูมันดิ แล้วก็ตัวนี้นะ มันเน้นแบบให้มันลงเยอะๆอะตัวเนี้ยรีวายอ่ะมันจะเกิดแบบการเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเหมือน combo นะ ทำให้ความเสียหายมันเยอะมากขึ้นนะครับ ยิ่งตัวละครตัวนี้เยอะ ยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็มีแบบติดพิษด้วยนะ โอ้โห แม่งโคตรเท่อะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากตัวละคร2ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีตัวละครอื่นนะครับ ที่อยู่ในนี่ครับ ที่อยู่ในไททันนะ มีมากกว่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับ มีพวกไลเนอร์ มีเออร์วิน ก็มีกษะก็มีนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ